สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
หมอไม่ได้เหรอเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนค่ะ
ยังเรียนอยู่นะแล้วรองเท้าไปไหน
รองเท้าอยู่ที่รถค่ะหนูยังไม่ได้ใส่
ไปไหน ระวังรถระวังรถระวังรถ หนู ใช่คนเดิมไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
จำ จำได้ป่ะ
จำได้
จำได้เหรอครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วได้อะไรไป
ไม่ได้อะ
จำไม่ได้แล้วเหรอ
จำหน้าพี่ได้แต่จำของไม่ได้
จำของไม่ได้เหรอเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนค่ะ
ยังเรียนอยู่นะแล้วรองเท้าไปไหน
รองเท้าอยู่ที่รถค่ะหนูยังไม่ได้ใส่
แล้ว
มากับยาย
มากับยายคนเดิมเดินเก็บขวดเหมือนเดิมใช่ไหม เดี๋ยวลุงให้แม่ตังกินขนม
ขอบคุณค่ะ
ระวังรถข้างหลัง กลับบ้านเลยนะ กลับบ้านเลยนะไม่ต้องมาเดินแล้วนะวันนี้ โอเคไหมกลับบ้านเลยนะ
ร้อนไหมน่ะไม่ใส่รองเท้าเก็บไว้ดีๆระวังหล่นหาย
เอาเก็บอะไรอ่ะ โอเคกลับบ้านเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
กลับบ้านให้ปลอดภัยนะคะ
โอเคค่ะ กลับบ้านเลยนะแดดมันร้อน พูดไป เก็บขวดให้แม่ เรียนอยู่มอะไรเนี่ย เอาเงินไปทำอะไรเนี่ยเก็บขวด มีแม่ยายเหรอเก่งจังเลย เลยเนี่ยอ่าหยิบดูในนี้มันในนี้มันมีขวดอยู่หยิบดูดิ หยิบดีๆนะต้องดูให้เอาให้หมดเลยนะใส่ตู้เท อ๋อรถรถ เห็นตู้เทน้ำทิ้งเหรอ เอาหยิบเลย ไปเลย นี้มันมีคนเก่งมันจะมี รางวัล เห็นป่ะเห็นรางวัลป่ะ
หยิบ
เห็นรางวัลป่ะ เห็นดูดีๆมีรางวัลอยู่คนเก่ง ขอบคุณค่ะโอเค
อะไรเอ่ย
เนี่ยคนเก่งคนเก่งช่วยแม่ช่วยยายเนี่ยจะมีรางวัลแบบเนี้ย
ตั้งใจเรียนนะคะ
เอาอวยพรกันอวยพรกันบอกให้บอกว่าให้ให้ครีมพี่โบขายดีๆนะโบกิบอกเงี้ย
ขอให้พี่ร่างกายแข็งแรงขอให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัยอ่าแล้วก็บอกว่าขอให้ครีมพี่ คนซื้อเยอะนะโบกิบอกเงี้ย
ขอให้พี่รวยๆนะคะ
อ่า
ค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขยันต่อไปนะลูก
เก็บไว้นะลูกเก็บตังค์ไว้ดีนะลูกเดี๋ยวหาย
อยู่ไหนอ่ะ อยู่มากับยายค่ะ
มากับยายเอาเงินไปฝากยายเลย
ไปเร็ว
ยายอยู่ไหน
กางเกงรั่วเปล่ากางเกงขาดเปล่า
กางเกงขาดไหม
กางเกงขาดเหรอ
ไอ้ยิ้มดีใจใหญ่เลยคุณน็อต ยิ้มดีใจใหญ่เลย
ได้ไปเลยรู้ว่าเนี่ยแบงค์อะไรอ่ะ
นู่นทางออกตรงนู้น
แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบ
แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบเหรอ
แบงค์พันกับแบงค์ร้อย
เออ
ไปหนูไป
หนูปิดเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทำหล่นไปเลยเดี๋ยวมีคนมาแย่งไป
แล้วรองเท้าหนูไม่ใส่อะลูก
ยายอยู่ไหน
เดินเซอร์เลยลูกเอ้ยอย่างนั้นแหละ
ฮะ
ยายไปนะ
ยายไปตลาดนัด
แล้วรองเท้าไม่มีใส่เหรอ
บ๊ายบาย
อยู่บ้านค่ะ
บ๊ายบายหนูขยันต่อไปนะ นะขยันนะ ดักรอเว้ยมันน่ารักนะ
ดักรอบ๊ายบาย
เออมันน่ารักนะเด็กคนนี้